Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม นี่ฮะ โอเคฮะ วันนี้ผมนะครับผม Eddy นะ อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผม นะฮะ วันนี้ผมจะพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับผมกับคันนี้นะฮะ เป็นรุ่น XLT นะครับผมเกียร์ธรรมดานั่นเองครับผมราคาอยู่ที่ 889 นะครับผมราคาไม่ถึง 900,000 บาท เดี๋ยวไปชมออปชั่นคันนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมว่าทุกคนฮะไปชมครับครับ สวัสดีครับผมทุกคนครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผม Eddy นะครับผมพามาชมกับคันนี้ฮะ เป็น DBL XLT Next Gen นะครับผม 2022 นะครับผมกับคันนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานั่นเองครับผมราคาอยู่ที่ 889 นั่นเองนะครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับนี่เลย นี่ฮะ นี่ฮะตัวนี้กระจังหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นออกสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีโครเมียมนะครับผมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากนะครับผมสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ฮะเป็นไฟตัว C ด้านหน้านะครับผมเป็นไฟ daytime นะฮะแล้วก็ไฟใหญ่ของเขานะครับผมจะเป็น LED แบบนี้นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับผมเป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะเห็นไหมฮะตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะนี่ฮะผมพามาชม ทำไมไฟตัดหมอกติดข้างเดียวอ่ะโอเคบางคนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยทำไมรถออกมายังไม่ทันอะไรเลยรถหลอดไฟเสียแล้วหรออะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมตัวนี้นะฮะ Ford ได้คิดค้นขึ้นมาคือเวลารถเราเนี่ย เลี้ยวไปทางซ้าย ไฟตัดหมอกก็จะติดนะฮะ เพิ่มแสงสว่างจุดมุมอับสายตาให้กับคนขับรถนะครับผม ถ้าหากว่าคุณเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งไฟฝั่งซ้ายเนาะก็ไฟฝั่งนี้ก็จะติดเหมือนกันแต่ฝั่งนี้จะไม่ติดนะก็จะสลับกันติดแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้ก็คือบางคนเนี่ยก็คือเพิ่งมาเห็นเนาะบางคนก็มาคอมเมนต์กันว่าเอ้ยทำไมออกรถมาแป๊บเดียวไฟเสียแล้วเหรอยังไม่ออกจากไปไหนเลยนะครับผมนี่ฮะตัวนี้ก็คือเป็นการคิดค้นของตัว Ford ประเทศไทยขึ้นมานะครับผม ว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับผม ฮะก็ตัวนี้นะครับผมนี่เลยตัวนี้ก็เป็นไฟ daytime ของเขานะครับผมตัวนี้เป็นไฟ daytime ของเขานะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟใหญ่ของเขาก็เป็น LED Ford นะครับผมเป็น Ford LED นะจะเขียนตรงนี้ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะครับผมตัวนี้นะเห็นไหมเป็น Ford LED นะครับผมหล่อๆแบบนี้นะฮะแล้วก็กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะมีคลิปโครเมียมขึ้นมานะครับผมแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะโอเคแล้วก็เส้นสายของเขาเนี่ยจะดูบึกบึนมากครับสำหรับตัวรถนะแล้วก็มาถึงด้านโป่งด้านข้างตัวนี้โป่งตั้งแต่ตัวนี้เลยนะเห็นไหมเห็นเส้นนี้ไหมฮะจะเป็นโป่งตั้งแต่ตัวนี้เลยนะแล้วก็ตัวนี้เป็นคิ้วล้อเดิมๆนะครับผมจากโรงงานนะฮะ คิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานตัวนี้จะเป็นออกสี ดำด้านนะครับเป็นสีดำด้านนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อของเขานะครับผมตัวล้อของเขาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นล้อซีอูดนะครับผมเป็นล้อซีอูดนะเป็นล้อขอบ18นั่นเองนะครับผม265 60 R18 นั่นเองครับผมสำหรับตัวนี้เป็นยาง Monster นะรัดด้วยยาง Monster ดอก AT นะครับผมนี่เลยหล่อๆแบบนี้ขอบ18นะฮะ นะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขานะฮะตัวนี้จะเขียนคำว่าเทอร์โบนะครับผมตัวนี้เขียนคำว่าเทอร์โบนะคำว่าเทอร์โบของเขานี่คือ จะเป็นเทอร์โบ1ตัวนะครับผมไม่ใช่ bi-turbo นะถ้า bi-turbo ของเขาเนี่ยจะเป็นเขียนว่า bi-turbo เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ด้านข้างของเขานะครับผมก็ตัวนี้จะมีคิ้วล้อจากโรงงานให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับด้านข้างของเขานะแล้วก็ในส่วนของ ด้านชายน้ำของเขาเห็นไหมฮะจะมีสติ๊กเกอร์ เล็กๆแค่นี้เองสีขาวแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านล่างนะฮะแต่ตัวนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมพาไปชมนะเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์สีดำด้านนะครับผมนี่ฮะสติ๊กเกอร์สีดำด้านแบบนี้นะ แล้วก็เป็นชื่อห้างร้านหรือเป็นชื่อเราได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถเราอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวนะแล้วก็ดูเส้นสายเขาลากมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมเป็นสีดำด้านเนาะแล้วก็เนี่ยคำว่า Ranger นะครับผม โอเคบางคนก็ชอบสไตล์เรียบๆแบบนี้ก็มีนะครับผมไม่ว่ากันนะอยู่ที่ลูกค้าชอบสไตล์ไหนแบบไหนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ XLT ของเขาจะมีในส่วนของนี่ฮะที่ปีนหยิบของขึ้นไปตรงนี้นะครับผมนะฮะขอโทษครับตรงนี้ครับก็คือปีนตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปเหยียบที่ยางอะไหล่แล้วนะไม่ต้องไปเหยียบที่ยางล้อด้านหลังแล้วนะก็เหยียบที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผม ไฟท้ายเขาจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับผมตัวนี้นะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะฮะแล้วก็ฝาท้ายเขาเนี่ยจะเหมือนเป็นเหมือนสปอยเลอร์ฝาท้ายนะเห็นไหมฮะ ตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะตัวนี้มาจากโรงงานเลยทีเดียวสำหรับสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับผมเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้นครับสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังของเขานะฮะจะมีไฟเบรกตรงที่3มาที่ตรงนี้แล้วนะฮะข้างบนไม่มีเนาะเพราะว่าอะไรบางทีเราบรรทุกของเยอะมันก็จะไม่เห็นละไฟเบรกตรงที่3ก็จะมาที่ตรงนี้แทนที่ฝาท้ายกระบะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ รุ่น XLT เนี่ยจะมีในส่วนของ กล้องหลังให้มาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะแล้วก็เป็นโลโก้ Ford ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็คำว่า Ranger สวยๆแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ คำว่า Ranger ตัวนี้ เขาติดสติ๊กเกอร์สีขาวเพิ่มเติมนะเพราะปกติจะเป็นงานปั๊มขึ้นรูปแล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเรียบๆไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานสติ๊กเกอร์ติดตั้งเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็มาถึงด้านหลังบ้างดีกว่านะครับผมพาไปชมด้านหลังบ้างเนาะสำหรับตัวนี้เป็นไงบ้างนะครับผม อ่ะด้านหลังของเขานะครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน signature ก็คือจะประมาณว่า จะเป็นสไตล์แบบสีออก เป็นหนังนะฮะแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีเทานะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมเป็นเบาะ two-tone นะครับผมจะเป็นออก เป็นเบาะผ้าเนาะเป็นสีดำแล้วก็เป็นกำมะหยี่ออกสไตล์แบบรังผึ้งแบบนี้เป็นแบบ grille ด้านหน้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีแอร์ด้านหลังให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะจะมีส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่มาแล้วเวลาเดินทางไกลนะฮะตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ฮะภายในโอโถงกว้างขวางเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะฮะ นี่นะครับผม ไปชมด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับผมทุกคนฮะ สำหรับด้านหน้านะครับผมคันนี้นะฮะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะก็ฝั่งนี้จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง infotainment ต่างๆนะแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมก็จะมาในส่วนของCruise Control อะไรต่างๆอยู่ที่ตรงนี้ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็งานคำสั่งเสียงทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ฮะหน้าจอของเขานะครับผม นี่เลยจะเป็นประมาณ 10 นิ้วนะครับผมหน้าจอของ XLT จะประมาณ 10 นิ้วนะฮะแต่ว่าหน้าจอเขาเนี่ยก็คือสั่งงานได้หมดนะฮะที่หน้าจอได้หมด Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีที่ชาร์จแบบ Wireless Charge มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะ นี่ฮะตัวนี้เป็นเกียร์6 speed นะครับผมเป็นเกียร์ manual 6 speed นั่นเองนะครับผมนี่ฮะ โอ้โหเกียร์ manual ตัวนี้ขับสนุกมากเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีทำงานร่วมกับเกียร์ manual 6 speed นะครับผม170 แรงม้านะฮะ นี่ครับแล้วก็แผงคอนโซลของเขานะครับผมจะออกเป็นสีออกเทาๆดำๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ออกเหลี่ยมๆแบบนี้นะรถยุคนี้นะครับผมจะออกมาสไตล์นี้เลยแล้วก็หน้าจอของเขาด้านหลังตัวนี้จะอยู่ประมาณ8 นิ้วนะครับผมเป็นหน้าจอ LCD 8 นิ้วนะแต่ว่าในโหมดการขับขี่ของเขาจะมีเหมือนเดิมนะ ก็ตัวนี้ก็มีละในส่วนของ เห็นไหมโหมดปกติโหมด ลากพวกจูงอะไรต่างๆตัวนี้มีให้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผมตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นมานะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Push Start แล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับรุ่น XLT นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นไฟหน้าออโต้นะเปิดปิดออโต้ได้เวลาเข้าที่มืดก็สามารถ เปิดแสงออโต้ได้เองนะครับผมแล้วก็จะมีพรายน้ำตรงนี้นะฮะ ก็คือจะเพิ่มแสงอะไรต่างๆที่หน้าจอ LCD ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม นะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีสามารถปรับในส่วนของไฟ LED ด้านหน้าได้นะครับผมจะปรับขึ้นหรือปรับลงนะฮะเวลาเราบรรทุกของเยอะไฟไปยางตาคนข้างหน้าก็คือตัวนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะฮะเบาะของเขายังไม่เป็นส่วนของไฟฟ้านะฮะจะไม่เป็นไฟฟ้านะจะเป็นเมนวลอยู่นะครับผม รุ่นนี้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับผมยังไม่เป็นเบาะไฟยังไม่เป็นเบาะหนังนะถ้าเบาะหนังจะเป็นรุ่นตั้งแต่สปอร์ตขึ้นไปนั่นเองนะครับผม นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้จะเป็นในส่วนของล็อกฝาถังน้ำมันล็อกรถต่างๆที่ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของพับกระจกไฟฟ้านะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นล็อกกระจกไม่ให้เด็กข้างหลังเปิดได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ปรับกระจกมองข้างนะฮะตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นสวิตช์ กระจกทั้ง4บานนะครับผมนี่ฮะตัวนี้ก็ไล่มาก็คือจะเป็นในส่วนของเปิดประตูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ ภายในก็ดูหรูหราเลยทีเดียวสำหรับรุ่น XLT ของเรานะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่เลยเกียร์ธรรมดานะนานๆจะมีคนมาออกเกียร์ธรรมดาสักคันหนึ่งนะครับผมแต่ก็ขับสนุกมากนะครับผมขับสนุกมากจริงๆสำหรับคันนี้นะฮะ นี่เลย เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับรถ XLT หล่อๆแบบนี้นะครับผมทุกคนฮะ โอ้โห นี่เลย กับโชว์รูมของเรานะครับผม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะฮะอยู่ที่ตัวเมืองนะครับผมอยู่แถวๆศาลากลางจังหวัดปทุมเลยทีเดียวนะครับผมบางคนบอกว่าอยู่โซนไหนนะครับผมอยู่ศาลากลางจังหวัดปทุมเลยนะครับผม search อินเทอร์เน็ตมาเจอได้เลยนะครับผมสำหรับโชว์รูมของเรานะครับผมรถมีแต่งมากมายนะครับผมเข้ามาได้เลยนะฮะรถมีแต่งมากมายนี่ฮะคันนี้ไม่ได้ยกนะแล้วคันนี้ยกนะครับผมนี่ฮะคันนี้ยกนะครับผม คันนู้น Wildtrak เหมือนกันนะครับผมแล้วก็คันนี้ก็ Wildtrak อีกหนึ่งคันนะครับผม นี่เลยรถของเรามีแต่งมากมายนะครับผมแล้วก็คันสีขาวเป็นรุ่น XLT นะ อยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามเข้ามาได้เลยกับที่โชว์รูมของเรานะครับผมแล้วก็กับผมเอ็ดที่นะครับผม ที่ปรึกษาการขายนะครับผมที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะ ยังไงผมก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้สักนิดนึงนะครับผมก็เป็นช่องEddy Ford นะครับผมแล้วก็ Ford Number One นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านบนนะ เบอร์โทร 0993966351 นะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการติดต่อกันนะครับผมขอบคุณมากจริงนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับวันนี้โอ้โห ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับผม Eddy Ford นะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม EP นี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับผมขอบคุณครับ